ผู้ที่จะเข้ามาเป็นนักเล่าปริศนาของเรา คนแรกครับนะฮะผมพูดเลยว่าพอเอ่ยชื่อเธอคนนี้ออกไป ทุกคนนี่กรี๊ดกราดแน่นอนครับนะฮะ เธอคนนี้เป็นหญิงสาวอายุยี่สิบเก้าปี เธอคนนี้เคยมาทำให้หลายคนตกเก้าอี้มาแล้ว กับเรื่องราวของวิญญาณเพื่อนของเธอครับ วันนี้เธอจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นที่บ้านคุณย่านะครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เรื่องนี้เนี่ยผ่านมาได้สิบสามปีแล้ว กับเรื่องที่เธอให้ชื่อเรื่องว่า พี่สาวฝาแฝดครับ และตอนนี้นะครับ สายแรกของเรานักเล่าเรื่องของเรา อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย น้องกวางระนองครับสวัสดีครับน้องกวาง
สวัสดีค่ะพี่เก่ง
สายสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะ
นะฮะเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับเธอเนี่ยนะนะพี่จะบอกอย่างนี้นะครับว่าเล่นเอาแฟนรายการหลายคนเนี่ย นอนไม่หลับเลยทีเดียวนะครับ
<laughs>
นะฮะ
ค่ะ
เรื่องโหดมากเลยอะเรื่องในโรงแรมอะที่เพื่อนไปเจอไปเจอมาแล้วเอามาเล่าให้ฟังอะ
ค่ะพี่จริงๆเพื่อนนะเล่าดีกว่านี้ไง
เหรอ
แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าหนูอะไม่ถนัดเล่าเรื่องคนอื่นเนี่ยค่ะพี่
อืม
มันก็เลยแบบสำหรับหนูมันยังไม่ดี
โอ้ยดีอย่าอย่าว่าไม่ดีดีมากพี่คำว่าดีแบบโอ้โหดีจนแบบหลายคนเนี่ยชมแล้วหลายคนก็พูดเลยว่าพยายามแบบว่าหาเลยว่าเฮ้ยโรงแรมไหนว่าโรงแรมไหนว่าอะไรอย่างเงี้ยนะนะแต่เราก็ไม่บอกแล้วกันนะว่าโรงแรมไหนแล้วก็จังหวัดอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะ
ค่ะ
กวางครับนะฮะเรามีสมญานามเรียบร้อยกวางระนองนะฮะ
<laughs> ค่ะ
นะตอนนี้นะครับพี่จะเรียกเราแล้วก็ครูฟังจะเรียกเราเป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
น้องกวางครับมาเรามาว่าถึงประสบการณ์เรื่องนี้ครับนะฮะย้อนกลับไปนานพอสมควรช่วงนั้นยังเป็นสาวๆเลยครับ สิบห้า สิบหก
ค่ะ
กับเหตุการณ์ของพี่สาวฝาแฝด
ค่ะ
มันเป็นยังไงครับกวางนะครับลองเล่าให้พี่เก่งฟังให้แฟนรายการฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อือฮึ
ก็คือเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะเกริ่นก่อนว่าหนูกับพี่สาวฝาแฝดเนี่ยค่ะพี่เก่ง
อืม
คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าเหมือนบ้านหนูอะมีแม่สองคน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็คือแม่ที่หนูอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะเป็นแม่คนแรก
ครับ อืม
ส่วนแม่หนูเองอะค่ะเป็นคนที่สอง
อือฮึ
ตั้งแต่หนูคลอดมาค่ะพี่ก็คือพ่อเนี่ยเป็นคนไปรับมาเพราะว่าแม่เลี้ยงสองคนไม่ไหว
ครับ
ก็เลยแยกกันเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆค่ะแต่ว่าวิธีกรรมอะไรหนูก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาทำยังไงเขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง
อืม อือฮึ
อ่ะแล้ว เอ่อปกติอะค่ะเราก็จะไปมาหาสู่กัน
อืม
แต่ว่านานๆเหมือนกับว่าปิดเทอมครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ
จะไปเจอกันแต่ทุกครั้งที่ไปหากันเนี่ย
อา
คือหนูจะไปนอนที่ในห้องพี่สาวชั้นสอง
อืมๆ
ซึ่งบ้านย่าหนูอะค่ะ
ครับ
พี่เก่งก็คือจะเป็นบ้านครึ่งครึ่งปูนครึ่งไม้ ด้านล่างจะเป็นปูนชั้นสองจะเป็นไม้หมดเลย
อ๋อๆ ครับ อืม
ค่ะ แล้วคราวนี้ค่ะข้างบนอะจะมีเป็นห้องแล้วคราวนี้มีห้องน้ำในห้อง
อือฮึ
ค่ะแล้วห้องด้านล่างก็จะเป็นห้องย่ากับห้องแม่
ครับ
แล้วคือเหตุการณ์วันนั้นนะคะเกิดขึ้น เพราะว่าย่าหนูเสีย
อืม
ค่ะก็คือเราก็ไปงานศพย่าปกติ
ครับ อือฮึ
ค่ะ ก็ก็ไปก็หนูก็ขึ้นไปอยู่บนห้องพี่สาว
ครับ
เหมือนที่เราก็ทำตัวปกติอะค่ะ
อา ๆ
ก็เราก็ไปงานศพไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ครับ
จนวันนั้นนะคะพี่
อืม
หลังจากเสร็จจากงานศพแล้วก็กลับมานอนกันที่บ้าน
ครับ
แล้วหนูก็ขึ้นไปนอนบนชั้นสองหนูก็คุยกับพี่หนูปกติแต่ว่า
อืม อืม
มันมีความแปลกอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าแบบ พี่หนูอะปกติเขาก็เป็นคนอ้อนอยู่แล้วพี่
อือฮึๆ
แล้วคราวนี้ค่ะเขาแบบเขาคอเคลียร์ปกติอะ
ครับ
เขาเที่ยวมากอดมาไซมาลุมาไล่มาจับผมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเขาเล่นเล่นแบบ มัน หนูหนูก็คิดว่าเอออาจจะเป็นว่าเพราะว่าเขาอะ คิดถึงเราหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่ได้สังเกตอะไรแล้วเขาก็บอกหนูว่า
อื อ ๆ
เดี๋ยว ก่อนสี่ทุ่มอะให้หนูนอนเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปธุระ
อือฮึ
เพราะว่าปกติพี่สาวหนูเป็นคนที่ออกเที่ยวกลางคืนอยู่แล้ว
อืม
ค่ะหนูก็ก็ไม่ได้อะไรหนูก็อาบน้ำสองทุ่มกว่าเนี่ย หนูก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอนปกติ
ครับ
ค่ะ ก็ หลังจากที่หนูอาบน้ำเสร็จ ก็คือเปิดประตู ทำท่าจะออกมาจากห้องน้ำอะค่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรพี่หนูก็หันไปมองกระจกไงก็คือ แบบหวีผมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูหนูก้าวออกมาจากห้องน้ำแล้วนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่หนูเห็นในกระจกอะค่ะพี่เก่ง
เห็นเป็น
เป็นพี่สาวหนูอยู่ยืนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เออ
ค่ะ หนูก็ ดูนาฬิกามันก็แบบยังยังไม่สามทุ่มสงสัยพี่ยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอหนูเดินไปจะทัก
ครับ
ไม่มีไม่มีใครเลย
อ้าว หายไปเฉย ๆอย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ค่ะหนูก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะหนูตาฝาดหรือเปล่า
อืม ตอนเห็น ตอนเห็นที่เขายืนอยู่ข้างหลังเนี่ย คือเห็นเขายืนอยู่นานไหมครับกวาง?
ก็ตอนหนูหวีผมอะพี่มันผมหนูยาวนะเมื่อก่อนอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนหนูไว้ผมยาวหนูไม่เคยตัดเลย
โอ้ถ้ายืนหวีผมอยู่นี่พี่ก็ใช้คำว่าก็ต้องมีนาทีสองนาทีนะ
พักหนึ่งอะค่ะพี่
เออเออเออ
ใช่ แล้วคราวเนี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้คิดอะไรไง
ครับ อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราเหมือนกันหรือเปล่าแล้วแบบตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคิดว่าจะเป็นเงาตัวเองสะท้อนกระจกอย่างเงี้ยเหรอ
หนูก็เข้านอน ใช่ค่ะพี่
อ๋ออ๋อ
ค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้านอน
ครับ
ก็ปิดไฟนอน
อ่าฮะ
คืนแรกที่หนูนอนนะคะพี่
ครับ
หนูได้ยินเสียงแบบ ตรงหน้าต่างอะค่ะ
อืม
ดังตุบ
หึ
ตุบตุบ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีไงคะพี่เก่ง
อืม ครับ
ก็เลยแบบ คุมโปงแล้วก็หลับ
อืม
คือไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็ ผ่านมาจน เอ่อคืนสุดท้ายของงานศพอะค่ะ
อืม
แล้วคราวเนี้ย มันก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยทุกวันแต่หนูด้วยความที่หนูกลัวไงพี่
อืม ครับ
หนูก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม
ก็หนูก็เจอพี่สาวหนูก็คอเคลียร์ปกติก็ไปวัดก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่ง พี่หนูกับหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่พูด
อืม
จะแสดงภาษากายกันมากกว่าพี่
อ๋อ
จะแบบว่าจะไม่คุยกันเยอะ
ครับครับ
แต่ว่าจะแบบคอเคลียร์กัน
อืม
จูงมือกันไปนู่นไปนี่กินทานข้าวพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คือปกติพี่หนูเขาจะเป็นคนไม่พูดเยอะอยู่แล้ว
อือฮึ
ค่ะ แล้วพอมาคืนสุดท้ายค่ะพี่เก่ง
ครับ
หนูก็ก็ปกติอะค่ะก็เข้านอนปกติ
อืม อืม
แต่ตอนที่หนูหลับไปอะค่ะพี่ประมาณ
ครับ
เกือบสี่ทุ่มแล้วแหละ
อา
หนูดูนาฬิกาก่อนนอนนะพี่มันสามทุ่มกว่าแล้วมันจะสี่ทุ่มแล้ว
อืม
หนูก็ก็อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จหนูก็ลงนอนปิดไฟเหมือนเดิม
ครับ
คราวเนี้ยค่ะไอเสียงตรงหน้าต่างอะพี่
อือฮึ
ที่มันดังตุบ ตุบ มันคราวเนี้ยมันแปลกตรงนี้มันได้ยินตุบตุบแล้วก็แบบอะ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 เหมือนเหมือนคน โดนอะไรรัดอะพี่
เฮ้ยจริงเหรอมีเสียงทุบคือทุบจากหน้าต่างถูกป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเหมือนคนกำลังจะขาดอากาศหายใจ
ถูกค่ะพี่
เออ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 
หนูอะ
ครับ
คือตอนนั้นอะหนูคิดว่า
อืม
เขาอะคือ อันตรายอะไรกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าในห้องอะมันมืด
อืม
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่สาวหนูอะเป็นทอมพี่ เขาก็มีแบบแฟนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะพาแฟนเข้ามาในห้อง
อ๋อ ครับ
แล้วแบบเขาอาจจะแบบทะเลาะกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเวลาเขาทะเลาะกันเขาจะไม่พูดเยอะ
อืมอืม ครับ
ค่ะเพราะว่าเขากลัวแบบหนูตื่นไงปกติอะหนูจะได้ยินบ่อยแบบเขาจะเขาเรียกว่าทะเลาะเงียบอะพี่
อืมอืม อืม อาอาอา
ค่ะ
อาเข้าใจเข้าใจ
แล้วคราวเนี้ยค่ะ
ครับ
หนูด้วยความที่ได้ยินเสียงนั้นนะพี่หนูว่าพอมันออแอะออแอะเงี้ย
อา
มันผิดปกติแล้ว
อืมอืมอืม
หนูก็กระโดดพรวดเปิดไฟเลย
ครับ
ภาพที่หนูเห็นนะคะพี่เก่ง
เห็นเป็นยังไง
พี่สาวหนูนั่งผูกคอตายตรงหน้าต่าง
อืม
ค่ะแล้วไอ้ไอ้ตุบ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 อ่ะ
กวาง
ก็คือเหมือนแกกำลังดิ้นนะพี่แล้วข้อศอกอ่ะ มันตีกับข้างฝากำแพงอะค่ะพี่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แล้ว หนูด้วยความตกใจอะค่ะพี่ทำอะไรไม่ถูก
โอ้
หนูวิ่งลงไปหาแม่
ครับ
แล้วก็เคาะประตูแบบแม่แม่ไปช่วยพี่หน่อย
เออ เออ
พี่เป็นอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บนห้อง
โอ้ ครับ
แม่หนูไม่พูดมากเลยค่ะพี่ดึงหนูเข้าห้องเลย
อืม
แล้วก็เอาพระอะค่ะหาพระมาแขวนให้หนู
คือเรียกขวัญเราก่อน
ถูกค่ะ
เออ
ซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าหนูก็ถามแม่ว่าแม่ พี่อะ เป็นอะไรไม่รู้อยู่ข้างห้องข้างบนอะ
ครับครับ
ไปช่วยก่อน
อืม
แม่บอกไม่ไป อยู่นี่แหละ
แม่ก็ไม่ขึ้นไปด้วยเหรอ
ไม่ขึ้นพี่
แม่ทำไมวะน่ะ
แล้วคราวเนี้ยค่ะด้วยความที่หนูแบบหนูก็เสียใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูก็แบบหนูก็ตะเพิดแม่อยู่เลยแบบแม่ไปช่วยพี่หน่อย
โอ้
แม่บอกพี่มึงอะตายไปตั้งนานแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวกวางขนลุก
ใช่ค่ะพี่เก่ง คือแล้วก็แม่ค่ะก็เล่าให้ฟัง
อืม
ว่า คือพี่หนูอะก่อนที่ ย่าหนูจะเสียค่ะ
ครับ
พี่หนูผูกคอตายอยู่ด้านบนอะ มาประมาณเดือนนึงละ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะ จริงเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเนี่ยค่ะเป็นสาเหตุที่ย่าหนูจอมตอมใจไงเพราะว่าเขาเป็นเหมือนหัวแก้วหัวแหวนของย่าหนูอะค่ะพี่ ค่ะ แล้วคราวเนี้ยค่ะค่ะ
กวาง แล้วเอากวางเล่าต่อเลยเดี๋ยว
แล้วคราวเนี้ยค่ะ หนูด้วยความที่ไม่เชื่อพี่
ครับ
หนูก็วิ่งขึ้นไปชั้นสอง
อืม
แล้วภาพที่หนูเห็นนะคะพี่ในห้องพี่หนูอะ
ครับ
คือเตียงอะค่ะพี่
อืม
มันไม่ใช่เตียงเดิมที่เรานอน
เอาแล้วเตียงมันเป็นแบบไหนอะ
ห้องเนี่ยกระจัดกระจายเป็นฝุ่นเขอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เก่ง
เหมือนกับห้องถูกปิดตายมานานมาก
ถูกค่ะ ซึ่ง หนูถามว่าแล้วทำไมแม่ไม่บอกหนู
เออ
แม่แกคิดว่าหนูอะขึ้นไปจัดห้องแล้วด้วยความที่แกไม่รู้ว่าหนูอะไม่ไม่รู้แกคิดว่าพ่อเล่าให้หนูฟังแล้ว
ครับ
ค่ะแกก็เลยปล่อยแกคิดว่าเออด้วยความสัมพันธ์พี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
ก็ คือพี่สาวหนูอะยังไม่ได้เผานะพี่คือเขาไปฝากไว้ที่วัดมันจะมีช่องเหมือนกับว่า
เก็บ
เออ
เหมือนกับเก็บ
เวลาเขาเก็บศพอะไรนะ
เก็บไว้ร้อยวันแบบนี้
เอ่อมันเป็นช่องที่ว่าเหมือนเหมือนศพไม่มีญาตินะคะพี่เก่ง
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นทางเหมือนกับอารมณ์ว่าเขาก็จะเป็นซองเป็นคอนโดเก็บศพไว้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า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 
ก็หนูก็ไปดู
ครับ
พี่สาวหนูตายแล้วจริงๆพี่
โอ้ยเดี๋ยวน้องกวางแล้วตลอดระยะเวลาหลายๆวันที่เราอยู่กับเขา
ค่ะ ห้าวัน
เดินกับเขา
ค่ะ
จูงมือกัน
ใช่เล่นกัน ค่ะ
โอ้ย
ซึ่งหนูถามที่บ้านว่าไม่แปลกใจเลยเหรอว่าเวลาแบบหนูเล่นกับพี่เฟิร์นอะไรเงี้ย
ครับ
ที่บ้านหนูบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าว่าว่าหนูทำอะไรเพราะว่าหนูกับพี่เฟิร์นปกติก็จะไม่คุยกัน
อืม
อ่าแต่ว่าเขาก็แปลกใจไงพี่เขาก็อาจ เหมือนพ่อหนูอะแกก็สงสัยว่า เหมือนบางทีหนูเดินเดินจูงลมมาพี่เหมือน
เออเหมือนเหมือน
ทำท่าเหมือนจูงมืออะ
เหมือนจูงอะไรอยู่แต่ก็คือณตอนนั้นภาพที่เราเห็นก็คือเราเนี่ยกับพี่สาวเนี่ยเดินจูงมือกันอยู่
จูงพี่สาวอยู่ ถูกค่ะ
แต่คนอื่นเห็น ทุกอย่างก็คือกลายเป็นว่าเราเนี่ยคนเดียว
ถูกค่ะ แล้ว คราวเนี้ยค่ะก็
เออ
เขาก็ทำพิธีเผาศพพร้อมกับย่าเนาะพี่เนาะเพราะว่าตอนแรกเขาคิดว่าเป็นการแบบฆาตกรรม
อืม
เพราะว่าพี่สาวหนูอะชอบพาแบบแฟนผู้หญิงขึ้นไปบนห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเหตุการณ์มันทับซ้อนกับช่วงเวลาที่เขาพาแฟนมาที่บ้าน
อืม
เขาคิดว่าอาจจะ เป็นแฟนเขาฆาตกรรมแต่จริงๆไม่ใช่พี่มันมีสาเหตุ
สาเหตุทั้งหมดที่ว่ามันคืออะไรครับกวาง
คืออย่างนี้พี่
ครับ
ก่อนหน้าที่พี่หนูจะ ลงตกลงตกปรงใจจะทำอย่างนี้อะ
อ่า
คือมีลุงหนูเองอะค่ะ
อือฮึ
คือเขามาบอกย่า บอกว่าเดี๋ยวจะขอเอาที่บ้านหลังเนี้ย ไปขาย
ครับ
เพื่อปลดหนี้
อ๋อ
อ่า แล้วย่าก็เครียดนะคะพี่เพราะว่า
อืม
มันเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของแกไง
อืมอืมอืม
แกก็ห่วงของแกเนาะ
ครับ
แล้วแกก็พูดมาคำนึงว่าแบบ ถ้าขายไปแล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน
เออใช่
แล้วหลานจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพี่หนูอะโพงขึ้นมาคำนึงบอกย่า ไม่เป็นไรแต่หนูดูแลเองบ้านหลังเนี้ย
อืมอืม
ด้วยความที่ไม่คาดคิดอะค่ะพี่
ครับ
คือหลังจากคุยกันจบนะคืนนั้นเลยก็คือพี่เฟิร์นขึ้นไปผูกคอตาย
อ๋อ อืม โอ้เดี๋ยวนะฮะ กวางคือ ผูกคอตายเพื่อที่เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าจะทำให้ลุงเนี่ยเปลี่ยนใจไม่เอาบ้านหลังนี้ไปขายอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาเหมือนเขาหวงบ้านนะพี่ก็เหมือนกับว่า
อืม
ที่หนูคุยกับพ่อก็บอกว่าประมาณว่า
อืม
ไม่มีขายไม่ได้เลยพี่
อืม
คือเขาจะจะจะ ทำอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะปกป้องบ้านหลังนี้
เออ เพื่อ เพื่อง่าย ๆ คือบ้านเนี้ยมีคนฆ่าตัวตายอะ คนที่มาซื้อก็จะได้คิด คิดหนักมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่เขามาซื้ออะค่ะพี่
เออ เออ
คือ ไม่เคย ได้วางเงินนะคะ
ครับ
แค่มาดูบ้านดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูก็ตามไปถึงบ้านบอกว่าไม่ขาย
อืม ซึ่ง ซึ่ง ณ ตอนที่ อันนี้พี่ พี่ถามต่อนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าคนมาซื้อเนี่ย แล้วเห็นพี่เราเนี่ยตามไปถึงบ้านเนี่ย คือเขารู้มาก่อนไหมครับว่า นี่คือพี่เรา แล้วนี่คือคนที่ผูกคอเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่มีใครรู้เลย แค่เหมือนอารมณ์
รู้แค่ว่า พี่หนูเนี่ยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้
อืม
แต่ไม่ทราบว่าพี่หนูตายแล้ว
เออ ๆ ครับโอ้โฮ
ค่ะ แล้วคราวเนี้ยค่ะหลังจากนั้นนะคะพี่
ครับ
คือพอหลังเหตุการณ์ที่เผาศพ
อืม
ตอนนั้นหนูก็กลับไปเรียนที่กรุงเทพเนาะ
ครับ
เอ่อทุกครั้งอะค่ะที่หนูแบบ
อืม ๆ
มีปัญหานิดหน่อยจนถึงปัญหาใหญ่
ครับ เออ
หนูจะผูกคอตายทุกครั้งเลยค่ะพี่
โอ๊ย กวางไม่เอา เดี๋ยวตีมือเลย แบบนี้อย่าคิด
ไม่ใช่คือก่อนหน้านี้
เออ นั่นแหละ ๆ ถึงจะก่อนหน้านี้
ค่ะ
หรืออะไรก็ตามแต่ไม่เอาเรื่องแบบนี้ไม่คิด
ใช่แล้วก็คือพี่มันหนูมันไม่ได้อยู่ในความคิดหนูเลยนะเรื่องผูกคอตายอะ
ไม่ดี เหรอ อืม
มันช่วงนั้นนะคะหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อยู่ๆหนูเอาเชือกอะค่ะไปพาดกับพัดลมเพดานอะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปผูกอะคือผูกแล้วนะพี่
อา
หนูเตะเก้าอี้ออกอะ แล้วเพื่อนอะเข้ามาเห็นพอดี
อืม
คือหลายๆครั้งหลายๆครั้งอะค่ะพี่
ครับ
ก็จะเจอเพื่อนอะมาเจอตลอด
ๆ ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ
ค่ะ
โอ๊ย เดชะบุญนะครับ ก็คงจะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า
ค่ะ
อะ ไอ้สิ่งที่ ที่มันทำให้เกิดเรื่องราวดี ๆ ณ ตรงนี้เกิดขึ้น ก็คือพี่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่า อะ วิญญา วิญญาณพี่สาวของกวาง ก็คือพี่เฟิร์นเนี่ยนะครับ ก็ยังคง
ค่ะ
คงยังห่วงใยน้องอยู่ คงจะเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า ไม่อยากให้เราเนี่ยนะครับ นะ ไปก่อนเวลาอันควร
ค่ะ
นะครับ คืออยากจะให้มองบทเรียนความผิดพลาดที่พี่เนี่ยได้ทำไว้เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งเตือนใจนะครับ
ค่ะ
เออ นะครับ ทุกวันนี้ครับเฟิร์น
ค่ะพี่
นะ เรื่องนี้ผ่านมานานแล้ว สิบสาม ปีแล้วครับ
ค่ะ
คิดว่าพี่เฟิร์นยังอยู่ข้าง ๆ เราอยู่เปล่าครับ?
อยู่ค่ะอยู่ตลอดเพราะว่าเมื่อเมื่อวันที่สิบห้าค่ะ
อืม
ที่ลุงหนูเสีย
ครับ
ก็มันมีอยู่ช่วงสามวันนะคะพี่ที่หนูไม่ได้ไปงานศพลุง
อา อ๋อ เหรอ
ค่ะแล้วก็คราวเนี้ยพอ คืนวันที่สามเลยพี่
อืม
เขามากับลุงหนูหน้าบ้าน
ครับ
ซึ่งสองคนเนี้ยเขาไม่รู้ว่าหนูอยู่ที่ไหน
อืม
แต่ว่ามาเรียกหนูหน้าบ้านเลยพี่
ครับ อือฮึ
ค่ะ แล้วแล้วก็แบบภาพที่หนูเห็นก็คือเขาเดินจูงมือกันยืนอยู่หน้าบ้าน
อืม โอ้เศร้าอ่ะ
ค่ะหนูก็เข้าบ้านเลย
โอ้นะครับโอเค นะนี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะกวาง
ค่ะพี่เก่ง
โอ้น่ากลัวมากอ่ะกวาง นะครับเศร้าก็เศร้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออพี่มีคำถามคำถามหนึ่งอันนี้เรามองในมุมแบบนี้เนาะณตอนนั้นตอนที่พี่เฟิร์นเสียชีวิตทำไมคนในบ้านถึงเลือกที่จะไม่บอกเราครับฟ้าอ่ากวาง
คืออย่างนี้ค่ะพี่
อืม
พ่อกวางอะ แกไม่บอกเพราะว่าแกกลัวเราอะจะมีผลกระทบกับการเรียน
อืม นะฮะ
ที่หนูถามพ่อนะคะ
ครับ
ซึ่งฝั่งประจวบอะ เขาก็คิดว่าหนูรู้
อืมอ๋อ
แต่ฝั่งที่เนี่ยเขาเขาเลือกที่จะปิด
ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังแบบ เรากำลังจะสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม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 นะฮะ อ่ะเข้าใจอารมณ์นะครับนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะกวางนะ
ค่ะค่ะพี่เก่ง
ขอบพระคุณกวางมากนะครับนี่คือ The Shock Fighting ของเราเรื่องแรกแล้วก็พี่อยากจะบอกแบบนี้นะครับนะกวางมาในฐานะของนักเล่าปริศนานี่คือกวางก็เคยเป็นแชมป์มาก่อนแต่เดือนที่ผ่านมาไม่ได้เป็นแชมป์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าถ้าเรียกว่ามวยคือยังไงดีอะ คือ ชกไว้ก่อนอะชกไว้ก่อนอะเหมือนกับค่อยๆไต่ขึ้นไปเพื่อที่จะไปชิงแชมป์นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นกันดูว่าเรื่องของกวางจะถูกโหวตเป็น
ค่ะ
Champ of the Month ของเราหรือเปล่า
ค่ะพี่เก่ง
ได้ครับแล้วก็คนที่เป็น Champ of the Month นะฮะคืนนี้นะครับก็นอกจากเงินรางวัลที่เราเนี่ยจะมีการทำสะสมไว้แล้วนะครับพี่จะทำเสื้อสามารถไว้ให้หนึ่งตัวส่งให้ถึงบ้านนะครับตอนแรกว่าจะทำแล้วเอามาโชว์ก่อนแต่เผอิญว่าเฮ้ยลืมไปเดี๋ยวเกิดว่าคนที่ได้แชมป์เนี่ยได้เสื้อไซส์ที่พี่ทำมาแล้วใส่ไม่ได้เนี่ยเสียดายนะครับเดี๋ยวไว้รอคว้าแชมป์เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยพี่เนี่ยจะทำแล้วก็ส่งไปให้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นแชมป์หรือเปล่านะแต่พี่บอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
กวางขึ้นมายืนอยู่ ตรงนี้ละนะฮะเดี๋ยวรอเรื่องราวต่อไปก่อนนะครับว่า
ค่ะ
จะน่ากลัวขนาดไหนขอบคุณกวางมากสำหรับคืนนี้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เก่ง
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี